โรงพยาบาลสวนปรุง จัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกายี่สิบเก้านาที นายแพทย์กิตกวี โพโน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวนปรุง นำบุคลากร ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรและสดุดีเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมนำคณะร่วมลงนาม ถวายพระพรชัยมงคล ณ ชั้นหนึ่ง อาคารจิตสันติ โรงพยาบาลสวนปรุง สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศราทินนา รายงาน